ผัดสะตอใส่หมูสับครับ สีสันน่ากินมากเลย ผัดหมูผัดใส่เครื่องก่อนนะครับ ยังไม่เอาสะตอใส่ สะตอซื้อมาจากตลาดครับทุกคนครับ ทำผัดสะตอ ส่วนนี้คือคนทำครับ อาหารการกินทุกเช้าทุกเย็นครับ ทุกเที่ยงครับ กินข้าวด้วยกันครับ
คนทำนะคะคนทำ
นี่คือคนทำนะครับ
สตอใส่
ใส่สะตอแล้วครับ เนี่ยสะตอก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆครับ 50 บาทก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ แม่ค้าเขาว่ามีแต่เม็ดใหญ่ๆครับ อาหารนี้ชอบกินมากนะครับ แบบนี้เพียงอย่างเดียวไม่มีกุ้งใส่ครับ ถ้าใส่กุ้งลงไปนี่สุดยอดเลยครับ ครบองค์ประกอบเลยครับของการทำผัดสะตอ แต่ถ้าไปกินตามร้านอาหารร้านข้าวต้มครับ เขาก็ไม่นิยมใส่กุ้งกันหรอก มีแต่สะตอกับหมูสับใส่ลงไป ใส่น้ำมันหอยใส่เครื่องลงไปมันก็น่ากินแล้วครับ หมูก็อร่อยสะตอก็มันๆแบบนี้นะครับ นะครับทุกคนกินผัดสะตอด้วยกันครับ อยากกินอะไรก็ได้กินครับทุกคน